วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ
ใช่
ไม่จริงมันต้องแยกส่วนประสาทกันยังไงหนังก็คือเป็นออกนอกโลกไปเลยนะอันนี้ก็คือย้อนยุคก็ไปเลย
ค่ะ Yeah.
ยากมากก็คือหลังจากนี้พวกหนูไม่มีช่องว่างแล้ว <laughs> มีเวิร์กช็อปแล้วก็ผัดวันกันไป
แต่ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะใช่
อะไรอย่างปีล่ะ เนี่ยซี เอาไปมา
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วใช่
ใช่ใช่
ก็ดูทุกเรื่องเลยค่ะพอเป็นเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมด้วยเพราะว่าหนูเป็นแฟนมิสมาเวลอยู่แล้วด้วยน้องน้องเป็นแฟนใครนะ
มอนิก้า
ใช่แล้วพอมาได้รวมกับ มันก็ทำให้แบบโอ้เป็นพลังหญิงเป็นตัวแม่มากอบ
อ่า ใช่
กู้
Strong Woman อยู่ด้วยก่ัน
ใช ใช่ค่ะ อดใจเราไม่ไหว
ใช่
ใช่ค่ะ
มากๆเลยค่ะ
จริงๆเราชอบหมายถึงอยากเป็นตัวไหนถ้าได้เป็นใน
อืม
ยากจังเป็นกัปตันมาเวลก็ได้
กัปตันมาเวลเหรอ
โอ้โห
ว้าว
<laughs> แบบว่าอยากเป็นคนเข้มแข็งแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาอยากเป็นคาร์ล่า
เออ
yeah like ชอบชอบเขามากๆเขาสวยแล้วเขาเก่งแล้วเป็นนักแสดงที่เก่งมากค่ะ
อืม
อ่ะฝากให้ติดตามคนชื่นชอบหนังแนวแบบว่าแอดเวนเจอร์
ก็ฝาก The Marvel ด้วยนะคะ เข้าโรงวันที่
Yeah
8 พฤศจิกายนนี้ค่ะสามารถจองตั๋วออนไลน์ได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ไปดูกันเยอะๆนะเดี๋ยวโดน spoil นะ
ใช่
อ่ะมาถึงหนังเรา
ค่ะ
<laughs>
fitting ไปแล้วเป็นยังไงบ้างกับภาพที่ออกมาหลายคนแบบโอ้
โอ้
หนังเหรอคะ
น่ะ
ปิ่น
ปิ่นพระออซีรีส์
เปลี่ยนพัก
เออซีรีส์อ่ะ
ซีรีส์
อ๋อ
หลายคนรู้สึกว่าโอ้พีเรียดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ
<laughs>
ก็เดี๋ยวเรามีการปรับปรุงแก้ไขส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เวิร์กช็อป
เยอะ
หนักมาก
มากๆทั้งสองเรื่องเลยค่ะตอนนี้เวิร์กช็อปทั้งยูเรนัสแล้วก็ปิ่นภักดิ์ไปด้วยกันค่ะ
อ่ะไม่งั้นเอาซีรีส์ก่อน
เอาปิ่นภัก
ๆเอาปิ่นภัก
เป็นยังไงบ้าง
ดิ์ก่อนโอ
ก่อน
เห็นบอกต้องปรับปรุงหรือว่าต้องยังไงยังไงบ้าง
เค
คือมันมีเรื่องที่เรา ภาษาก็ยากค่ะเสื้อผ้าหน้าผม ก็ต้องเหมือนอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดใช่พอทีนี้เราปล่อยภาพ fitting ไปใช่ไหมคะก็ต้องมาคุยกันว่า
อ่า
feedback เกิดอะไรขึ้นบ้างก็ปรับปรุงเหมือนเดิม
ตรงไหนดีตรงไหนที่ต้องปรับปรุง
จริงๆ feedback มันมียังไงบ้างพอกลับมาที่เรารู้สึกว่าจะต้องเพิ่มเติมหรือว่าปรับเปลี่ยน
อืม
ก็มีเรื่องหน้าผมเนาะใช่ค่ะอาจจะต้องแบบให้เข้ากับหน้าเรามากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนภาษาเราก็จะต้องปรับปรุงอยู่แล้ว
ใช่นะผม
<laughs> เพราะ
<laughs>
อ่า
ว่าเป็น period ก็แอบ
ใช่ อ่าเอ้ยแต่จริงๆน้องไปเวิร์กช็อปภาษามาแล้วหนึ่งรอบสนุกดี
ยาก
ได้ไหมมันเข้าปากเรามะเบ๊
<laughs> ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ครูเขาให้การบ้านมาฝึกค่อนข้างเยอะที่ต้องพูดกับตัวเองเยอะเหมือนกันแต่ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะใช่
อะไรอย่างปีล่ะติดตรงไหนลูก
อู้ยากค่ะขนาดหนูเป็นคนไทยหนูยังรู้สึกว่า
<laughs>
ยากมากๆเพราะว่าคือมันเป็นราชาศัพท์ด้วยแล้วก็เป็น
Yeah.
period แบบ
อ่า
สมัยก่อนด้วยก็ มันจะมีบางคำที่เราแบบ
พี่โส
พูดถูกหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่เข้าปากแต่ก็ต้องค่อยๆฝึกก็จะเข้าปากมากขึ้น
Yeah.
อ่ะแล้วอย่างลุคอะลุคที่ fitting ไปทำไมจะต้องแบบเพิ่มเติมหรืออะไรมันเป็นอะไร
อ๋อ คือมันเป็น feel ว่าแบบมันจะมีหลายๆ character ในซีรีส์ก็จะมีทั้งตอนเด็กด้วยแล้วก็ตอนโตด้วยอาจจะปรับให้รู้สึกว่าเกิดความแตกต่างมากขึ้นแบบโอ้โอเคอันนี้เด็กนะแล้วก็อันนี้โตแล้วค่ะอะไร
อืม อืมอาจจะยังไม่ชัดว่าตอนเด็กแล้วก็โต
ใช่ใช่ feel นั้น
อืมเห็นบอกตอนแรกจะถ่ายต้นเดือนพฤศจิกาตอนนี้คือเพิ่งเวิร์กช็อป
พฤศจิกา อ๋อ but เอ๊ะ
จะถ่าย pilot แล้วนะ
เอ๊ะ พูดได้แล้วใช่ไหม
อ่า
พูดได้ค่ะพูดได้
อ่าพูดไปแล้วจ้ะ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่คือจะถ่าย pilot แล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ
ใช่
ไม่จริงมันต้องแยกส่วนประสาทกันยังไงหนังก็คือเป็นออกนอกโลกไปเลยนะอันนี้ก็คือย้อนยุคก็ไปเลย
ค่ะ Yeah.
ยากมากก็คือหลังจากนี้พวกหนูไม่มีช่องว่างแล้ว <laughs> มีเวิร์กช็อปแล้วก็ผัดวันกันไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วเวิร์กช็อปแต่ละอย่างคือไม่เหมือนกันสักครั้ง
ไอ้นี่คือยูเรนัสกับอีนี่มันคือพร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันค่ะ
ทำกันค่ะ
หนูแยกประสาทยังไงลูกไอ้อีกเรื่องหนึ่งมันก็คือนอกโลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยค่ะ
เออทำเต็มที่ทำเต็มที่ค่ะ
จริงๆกังวลไหมกับคนกับการที่มันต้องสวิตช์สองเรื่องพร้อมกัน
อ๋อ กังวลแต่ว่าแบบแค่ทำเต็มที่พอแล้ว
กังวลอยู่แล้ว
yeah ก็แบบ ตั้งใจตั้งใจทุกครั้งที่ไปเวิร์กช็อปทำการบ้านอะไรที่ครูเขาเซตแล้วก็ทำเต็มที่แค่นั้นเลยค่ะ
กดดันมะเพราะมันจะต้องแบบว่าเป็นผลงานที่หลายคนรอคอยทั้งสองเรื่อง
กดดัน
กดดันทั้งคู่เลย
กดดันอยู่แล้ว
กดดันกดดัน
กดดันทั้งพี่
<laughs>
ค่ะ
ถามด้วย
กดดันอยู่แล้วค่ะ
เออจริงๆเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
อ๋อ
ปีหน้าเลยปีหน้าเลยค่ะ
ปีหน้าเนาะ
ทั้งสองเรื่องเลยป่ะหรือว่า
ทั้งสองเรื่อง
ทั้งสองเรื่องค่ะ
ความคาดหวังของแฟนๆทำให้เราแบบต้องตั้งใจขึ้นมา
จริงๆตั้งใจอยู่แล้ว <laughs> ก็ตั้งใจอีกตั้งใจแล้วก็เต็มที่แน่นอนค่ะทั้งสองเรื่องเลย
Yeah. Yeah. เขามีกำลังใจน่ารักให้เราทุกๆวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าแก๊ปว่างแล้วอย่างนี้จะมีงานอีเวนต์เจอแฟนๆได้ไหม
โอ้
อะไรนะคะ
งานอีเวนต์
งานอีเวนท์ที่ต้องออกงาน
อ๋อ
โอ้น้อยลงเนาะน้อยลง
อื่น
น้อยน้อยลงค่ะน้อยลงเพราะว่ามันเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายเลยแล้ว
น้อยลง
เหมือนอาทิตย์หนึ่งเราอยู่กับการออกกองทั้งหมดเลย
ใช่ไม่ออกกองก็เวิร์กช็อปประมาณ
เวิร์กช็อป
ๆเอออย่างนี้ก็คือแจ้งให้แฟนๆให้ทราบล่วงหน้าเลยว่า
นี้ค่ะ
หายไป
อ๋ออยู่นี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย
อยู่นี่แหละ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวอ่ะรอชมผลงานใช่ค่ะแต่ก็จะมี
yeah
fan meet ไปต่างประเทศบ้าง
เหลือกี่ประเทศที่ต้องไป
เออ
ก็หลายอยู่นะ
สามมั้งคะที่เห็นในตารางก็น่าจะสามประเทศ
ก็คือก่อนสิ้นปีนี้ป่ะ
สิ้นใช่สิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้าเลยค่ะ
ที่ปีนี้
อ๋อ อย่างนี้คือไอ้สองเรื่องนี้มันจริงๆมันต้องไทม์ไลน์มันใกล้กันหรือว่าจริงๆมัน เออหมายถึง
ตอน on เหรอคะ
อืม
หนูว่า
ก็ ใกล้แหละเนาะ
หนังน่าจะมาก่อน
คิดว่าหนังมาก่อน
ชอบการที่คุยกันเอง คุยกันว่า
<laughs> ก็มาปรึกษาก่อน <laughs> ด้วยหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้
เออ
เออ
น่าจะหนังมาก่อนค่ะแต่ก็ใกล้ๆกัน
อ๋อแสดงว่าปีหน้าเห็นเราสองคนแบบเต็มๆจุกๆอ่ะฝากแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้เราหน่อยว่าเออไม่ได้หายไปไหนแต่ยังอยู่ อ่ะ
ก็ ฝากพวกเราฟรีนเบ็คกี้ด้วยนะคะก็คิดถึง่ทุกคนเหมือนเดิม
ใช
แล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่ในใจของทุกคนเหมือนเดิมค่ะ
พวกเราก็จะตั้งใจ
ใช
ทำผลงานออกมาดีๆนะคะก็รอนิดนึงนะคะอดใจอีกนิดนึง
่ ใช่ สมการรอคอยแน่นอน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
อินัเสิร์ตกันลูกอืม
บ